สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 นะครับ รับแลกตีเทิร์นสินค้าเก่าแลกสินค้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับมารีวิวมิกเซอร์นะครับรุ่น Mx-06 bt นะครับตัวนี้มี bluetooth USB นะครับแล้วก็ความพิเศษของตัวนี้นะครับก็ เป็น มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ เอฟเฟคแท้นะครับเอฟเฟคแท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเสียงเอฟเฟกกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดู รูปร่างหน้าตาของเจ้า Mx-06 bt นะครับ 06 นะครับตัวนี้มีทั้งหมด 6 ช่องไมค์นะครับ 6 ช่องไมค์6 ช่องไลน์นะครับมี สัญญาณขาเข้านะครับเป็นแจ็ค combo นะครับเสียบได้ทั้ง แบบ jack phone นะครับแล้วก็แบบ XLR นะครับในหนึ่งช่องนะครับก็จะมีลูกเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมนะครับหรือแหลมกลางเบสนะครับแล้วก็มีปุ่ม Phantom บวก 48 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับย้ำนะครับตัวนี้ 48 โวลต์นี่ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับห้ามใช้เด็ดขาดนะครับปุ่มสี แดงๆนี่ครับสีแดงๆนะครับ และต่อมานะครับในหนึ่งช่องมีแหลมกลางเบสนะครับปรับแต่ง EQ นะครับแล้วก็มี aux นะครับ aux ก็คือไว้สำหรับมอนิเตอร์นักร้องหรือนักดนตรีนะครับแล้วก็ปุ่ม EWF นะครับก็คือ Effect นะครับ Effect เพิ่มหรือลดเสียงแต่ละช่องไมค์ได้ในช่องนี้นะครับต่อมานะครับเป็น gain ขาเข้าอันนี้คือ gain ขาเข้านะครับ ไว้เพิ่มหรือลดสัญญาณขาเข้าจากโทรศัพท์มือถือหรือว่าจาก ไมค์นะครับ pan นะครับ pan balance ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็สไลด์นะครับมีสไลด์มาให้ด้วยนะครับสไลด์นะครับไว้เพิ่มหรือลดเสียง นักร้องหรือว่านักดนตรีนะครับต่อมานะครับรุ่นนี้พิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือมีปุ่ม mute ให้ด้วยนะครับปุ่ม mute เปิดนะครับไว้เปิดหรือว่าปิดนะครับ อันนี้ก็คือช่องไมค์นะครับช่องขาเข้านะครับต่อมานะครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ XLR นะครับอันนี้เป็นสัญญาณขาออก XLR นะครับแล้วก็ มี LR นะครับภาคเอาแบบ jack phone ให้ด้วยนะครับแล้วก็มี aux monitor นะครับหรือว่าแบบ jack phone นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ bluetooth USB นะครับมีเพิ่มลดเสียงนะครับเลื่อนเพลงหยุดเพลงครับแล้วก็ปุ่มค้นหานะครับ และมี EQ 7 สไลด์ 7 ก้านนะครับไว้ปรับปรุงแต่งเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ volume นะครับแต่ละช่องนะครับอันนี้การทำหน้าที่จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ช่องนี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เพิ่มหรือลดเสียงนะครับเขาเรียกว่า Repair นะครับ เพิ่มหรือลดเสียงของช่อง Effect นะครับ ต่อมาสีแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นการเลื่อนหานะครับเบอร์ Effect นะครับ มีมาให้ทั้งหมด 16 เบอร์นะครับ แล้วก็Effect to Aux นะครับ อันนี้หรืออาจจะใช้ Effect นอกช่วยก็ได้นะครับ Aux Monitor นะครับ แล้วก็ Effect CT นะครับ และตัวนี้เป็น phone นะครับ ควบคุมช่อง phone นะครับ ควบคุมช่อง phone แล้วก็ MP3 ควบคุมในช่อง bluetooth ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ Main LR นะครับ ควบคุม gain ขาออกนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดทดสอบกัน เริ่มจากอันแรกนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นปั๊บนะครับโอเคนะครับ เปิด power amp ขึ้นนะครับ โอเค รีเลย์ทำงานนะครับ พร้อมทำงาน เดี๋ยวจะมาทดสอบกัน ตอนนี้ผมเสียบในช่องไมค์นะครับ ช่องที่1นะครับ กับไมโครโฟนนะครับ รุ่น Sennheiser นะครับ รุ่นนี้เป็นท็อปสุดในราคานี้เลยนะครับ 990 บาทนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับอ่ะทีนี้มาทดสอบกัน อันนี้ยังไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ ยังเป็นเสียงสดๆนะครับ ยังไม่ปรับปรุงแต่งเสียงนะครับ เช็ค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 ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ อันนี้คือเสียงสดๆนะครับ ยังไม่แต่งเสียงผ่านเอฟเฟกต์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับ เราจะเลื่อนโดย volume ตัวสีแดงๆตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบนะครับ กระพริบก็คือเรายังไม่ได้เลือกเลื่อนเสียงเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวจะเลื่อนในหมายเลขที่4นะครับ ตอนนี้ยังไม่ enter นะครับ ตอนนี้ enter ลงไปปั๊บ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับเอฟเฟกต์นะครับในช่องไมค์ช่องที่1นะครับ เอาขึ้นนะครับชิคตอนนี้เอฟเฟกต์ยังไม่มานะครับ เพราะว่ายังไม่นำเสียงขึ้นในช่องของเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับชิคชิคยังไม่มานะครับชิคชิคชิคทดสอบ อันนี้มาแล้วครับชิคชิคอันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์แท้นะครับ หรือว่ายังใส่ไม่พอนะครับ เลื่อน EQ ขึ้นนะครับเช็คทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์หมายเลขที่4นะครับ ต่อมาหมายเลขที่1กด Enter หนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมครับ จิกจิกทดสอบนะครับ อันนี้หางจะสั้นไปนิดนึงนะครับ นะเสียงเอฟเฟกต์จะสั้นไปกว่าหมายเลข4นิดนึงนะครับจิกจิกทดสอบทดสอบนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นในหมายเลขที่ 5 ที่ 6ที่ 6 ก็แล้วกัน จิก อันนี้ก็จะเริ่มเป็น Echo นะครับ Echo ทีนี้ลองหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 15 นะครับ ซึ่งเป็นเสียง Echo นะครับจิก ก็มีคำอธิบายนะครับ ปิงปอง 1 ปิงปอง2นะครับ ก็คือเสียงสะท้อนจะเป็นคล้ายๆกับเสียงลูกปิงปอง นะครับ หมายเลขที่ 16จิก จิก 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 นะครับ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยนิยมใช้นะครับหมายเลข 2 ดู ครับจิก จิกทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือเสียงเอฟเฟกแท้นะครับ เสียงเอฟเฟกแท้จากมิกเซอร์ BT 06 BT ตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการต่อ bluetooth นะครับ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับจิกจิกนะครับ อันนี้ก็คือเสียงเอฟเฟกเลยนะครับ เป็นเอฟเฟกแท้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บที่ปลายทางนะครับ จิกจิกจิกทดสอบทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือเสียงเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกแท้ๆนะครับ ราคา 2,090 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บที่ปลายทางนะครับ กับมิกเซอร์ ยามาฮ่านะครับ รุ่น Mx-06 bt นะครับ มี bluetooth มี USB ไว้ใช้งานเลยนะครับ เล่นได้ทั้งเล่นสดแล้วก็คาราโอเกะนะครับ เหมาะสำหรับงานเครื่องเสียงทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ จิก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  one two three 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 check check one one two นี่นะครับ สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ สินค้าพร้อมจัดส่งเลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 065 094 5779 นะครับ 065 094 5779 นะครับ รับแลก return สินค้าเก่า แลกสินค้าใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้ กับมิกเซอร์ Mx-06 bt ตัวนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ